หากน้องไม่เคยมาฟังพี่เอ่ยสักครั้ง
ขอโทษ
นิทานเรื่องงูจงอางหวงไข่
เจ้าพี่
ฉันมีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้เธอฟัง นิทานเรื่องงูจงอางหวงไข่ งูมันรักลูกมันมากมายเพียงไหนเธอจงฟัง ฟังให้ดี เพราะฉันจะเจรไนให้เธอฟัง ว่าความกตัญญูรู้คุณนั้นเป็นแบบไหน หากน้องไม่เคยฟังฉันเอ่ยสักครั้ง นิทานเรื่องงูจงอางหวงไข่ งูมันคึกมันคัก หางูหาเรามันรักมันใคร อาศัยตาสอดสายรักษา มันห่วงยิ่งใหญ่ คือไข่ลูกยอด งูไม่เคยทิ้งทอดและพิทักษ์ เคยมีคนมาลอง และยองแอบมาลัก และงูก็เลื้อยทะลัก ฮะไลลา จงอางหวงไข่ เหมือนใจจะขาด มนุษย์ ก็ฉลาดเหลือลาย มนุษย์มันรู้ พญางูต้องไล่ จึงคว้าไข่และที่หมายขวบมา มาก็ขยโยก ไอ้คนก็โขกไม่หยุด อาจงอางหะเลื่อยอาชุดไล่ชก งูหะก็ชะเง้อคนอะไรหะก็ชะโงกถ้าช้าก็ลงหนรกแพลา คนขวบมาบึง แล้ววิ่งไปถึงที่บ้านอาโดดลงจากอานเข่าอ่อน โยนอาไข่หงูร้ายใส่กระทะน้ำร้อนฮะละไม่ม่วงเหนื่อยอ่อนอืออา จงอางงูร้ายก็ตามไข่ไม่ละ โดดลงไปในกระทะน้ำร้อน จนงูตัวฉกาจ ร่างต้องขาดกล่อน ด้วยน้ำและที่มันร้อนแรงกล้า งูตายเพราะความตามห่วงไข่ น้ำใจสัตว์ลายห่วงลูก ดับดิ้นเป็นสาง เนื้อหนังพองสุกอเด็ดดับ รับทุกอนาถาง ละเห็นกันไม่เล่า น้ำใจเจ้าสัตว์ลาย หามันยังน่า เลื่อมใสหสรรเสริญ หละมนุษย์ต้องรู้ เราเป็นสัตว์ผู้เจริญย่อมจะรักลูกเกินเหนือกวาง จะมีหญิงใด ที่รักลูกด้วยใจเด็ดเดี่ยวเท่าหญิงดีหญิงเดียว มารดา